สวัสดีครับ ขอนำภาพมุมสูงบรรยากาศของการบินพารามอเตอร์ ในมหานครที่กรุงเทพมาให้ชมครับ นี่ก็คือน่านฟ้าบนทางด่วนกาญจนาครับน่านฟ้าจังหวัดสมุทรปราการ แถวๆกับตลาดนัดสังกะสีที่เราทำการ take off และก็อยากจะบอกว่าสถานที่แบบนี้นะครับ ห้ามบินเด็ดขาด ซึ่งจะเป็นการผิดกฎการบินอย่างสูงครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อมีเหตุขัดข้องหรือว่าเครื่องดับนั้น เราไม่สามารถที่จะหาที่ปลอดภัยในการลงได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าข้างล่างนี้ก็จะเต็มไปด้วยบ่อปลาและก็หมู่บ้านนะครับ นี้เราจะต้อง บินอย่างระมัดระวังนะครับ หรือเป็นไปได้ก็คือห้ามบินโดยเด็ดขาดในสถานพื้นที่แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นเพียงแค่คลิปที่ทางบ่าวซอกกราวนะครับ ได้นำเสนอเท่านั้นนะครับ ก็เป็นไปได้แล้วนะครับ ห้ามเด็ดขาดในสถานพื้นที่แบบนี้ เพราะว่ามีความเสี่ยงเป็นอย่างมาก ซึ่งเราเองก็มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานั้น เราก็จะเป็นความทรงจำนะครับ ที่เราจะเก็บเอาไว้ แล้วก็ห้ามทำอีกโดยเด็ดขาดครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวก็จะไม่ทำอีกแล้วนะครับ แล้วก็อย่าดราม่าบ่าวก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ